เบิ่งเบิ่งไอ้ปอน
กะ กะ
ไอ้ปอน
กะปะนิอะอุ
กินเกาอีลากินเกา
อ่า
เพิ่นห้องเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี่ป้าลุง
สบายดี
อยากให้ป้าลุงได้ยินเสียงเพิ่นได้เนาะกินเกาอีลากินเกา เพิ่นน่ะอยากอายกล้อง ใสๆบ่เห็นอะสบายบ่ดีไหม
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแรงนำกันมื้อนี้
เพิ่นอยากเคินกล้องอายกล้องในนางบอสนี่ คันจะ จ่องเอาเพิ่นหน่อยหนึ่งเด้อปุ๊บ
ลองเจาะหน่อย
กินเก่ากินเก่าไหนใส่ใส่ใส่ ใส่ในคนหล่อคิดข่าวแล้วอย่าลืมอาบน้ำเด้อน่ะน่ะ
เด็ดเกินเลย
อายโอ้ย น้อยๆทำเป็นอายอ่ะจ่องเอามันกะ เอิ้งจ่องเอากะ
อร่อย
หล่อคนหล่อ โอ้ยโอ้ย ว่าเพิ่นหล่อเพิ่นเลยอายพี่น้องเอ้ย กับข้าวมื้อนี้ก็ปุ้ยพี่น้อง เมื่อวานนี่ตำ มันติดใจเนาะมื้อนี้ตำอีกแต่ว่ามื้อนี้เพิ่มเป็นหอยพี่น้องหัวหอยอู้ สีสันน่ากินมากเลย
ระวังยุงบินเข้าปากเด้อเนี่ย
แล้วก็ มีต้มไข่ หนึ่งลูกซีน
ยุงว่างระวัง
ก็แจว ลูกซีนเนาะพี่น้อง บ่มีหอมบ่มีหยังตำใส่แต่กระเทียมเลย ถ้าจะไปซื้อกับไกลเมืองเกินเนาะพี่น้องหนทางกับเปื้อนไปบ่ได้ นี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ว่าหยังบอสอ่ะเอิ้นป้าลุงกินข้าวดู ป้าลุงกินข้าวเด้อค่ะ เอาห้องอีลาห้องอีลา เพิ่นบ่ห้องพี่น้องเอื้อยเพิ่นมาเลยตะกี้อีลาเบิ่งการ์ตูนอยู่นะอีลากินข้าวอีลา
ใช่ไหม
อ้าวสอนของบอสที
รู้
อีลาสระผมเด้อเด้อ เด้อ
ยุงเนี่ยนะ
ผมก็จะเป็นหยังคือว่ามัดให้วางเว้นนี่ดีๆอยู่บัดแล้วบักครึ่งเพ่อีกแล้ว
น้องไข่ไง
ก็สิเพ่นะเบิ่งการ์ตูนเบิดมื้อเบิดเว้นนอนดูด
ไปไกลพันอีกแล้ว
ร้องเพลงเป็นคือน้องบอสอยู่บ่เบิ่งการ์ตูน
咿呀咿呀哟，
เออ ร้องเป็นอยู่นะสะ Baby Shark ดู เอาลอง Baby Shark ดู อ่ะบอสเฮ็ดแนวได้ลูก Baby Shark เร็วๆเฮ็ดดู นาน อ่ะเฮ็ดดู
มันไปแอบถ่ายเอาตอนเต้น
นานเด่นนะเด่นนะเริ่มเฮ็ดเลยอ่ะ Baby Shark ดูลูก Baby Shark ชักชักดัก น่ะน่ะน่ะเริ่มกอดแล้วก็สิเฮ็ดมือแล้ววันนี้ เพิ่นตบเด้
ไอ้ก็
อ่ะโซ่มึงดูอ่ะเฮ็ดแนวใด Baby Shark ดูลูก
เนี่ยไหม
เฮ็ดเท่านะบ่ต่บมือนำแล้วว่า
ตบแต่แม
Baby Shark ชะดักหาเด้นะป้าป้าเฮ็ดอะไร อีหล่านะกินดีๆเนี่ยล่ะจักพื้อออกมาให้ยังอะนะ
อะไรอยู่
นั่นกับโกห้อง นั่น
มากินตับเล็กน้อย
บ้าบอกการกินตับ
เมื่อนี้น้องบูมได้ลูกค้าผู้หนึ่งบ่ลูกมาสระผมนี่ น้องบูมก็เริ่มมีลูกค้ามาพี่น้องมาคู่มือ เมื่อก็หนึ่งคนสองคนเนาะ หนึ่งคนสองคนก็ดีใจแทนลูก คนเดียวมากก็ดีกว่าโบมาเนาะดีกว่าโบมี ว่าสิมาฟังเสียงกับโก เมื่อนี้พ้นก็เริ่มเอื้อนแล้วเนาะพี่น้องเริ่มหยุด ไอ้กลับไปซ้ายแหละคือบ่เห็น
นอน
แม่นบ่
เราอิ่มก็นอนพักผ่อนดูวะ นี่มันยังเลย
ห้องดับตึงแล้ว
ท้องตึงแล้วลูก ท้องตึงกับยาอย่าเพิ่นกิน
คุณอิ่มไว้อะ
โอ้หนึ่งปูอัดให้กินถุงหนึ่งเลย
บางแรงก็กินข้าวกับปลานะ
อีหลาสิใหญ่ได้กินยังก็กินเดี๋ยวนี้นะตำมะหุงก็กินน้ำแกงหน่อไม้ก็กิน ซื้อเพิ่มมาก็กินโอ้ว่าสิใหญ่แล้วนี่สิเป็นสาวเลย สิเป็นสาวไหลกระบูมแล้ว
ง่ายหลังซะเด้อ
ได้แบบแจ้งนะ
งับเข้ามา
อาบน้ำดีกว่าลาอาบน้ำครับ
พี่น้องจ้าลูกค้าประจำน้องบูม วันนี้มาอุดหนุนอีกแล้ว น้องตีนา สาวโสด หาแฟนไม่ได้สักทีเราอ่ะ หาให้ในเด้อนะ FC เอ้ยคันมีทางใดกะ
โสดสุดในบ้าน
<laughs> อายุบ่ทันหลายดอกโสดกะยามัน วันนี้พิเศษสาวพรนะคะสาวพรมาสระผมนำน้องบูม โอ้โห เป็นเดือนเป็นปี สาวพรเพิ่งจะมา <laughs> สาวพรอาบน้ำแล้วบ่เจ้า ฮะ
อาบแล้ว
อาบแล้วคืออาบแต่เว้นแท้
ว่าเขาสั่งไปอาบน้ำเนาะ อาบน้ำกระสั่ง
<laughs> เมื่อนี้น้องบูมลูกค้ามาเป็นแพ็คคู่จ้ะพี่น้อง แล้วดำไห้ดำหน้าผู้ใดก็คือสิอยากแบบ เอาขี้หัวเอาขี้ดินเอาขี้ไข่ออกไปเกาคักๆคัดซาเองมันกับบ่คักบ่เบาเนาะพี่น้อง มันต่างกันเนาะน่ะเนาะเฮาซาเองมันคือบ่เบาวะ ไปไห้สร้างซะไห้เก้าไห้เพราะว่าเบาเลยพี่น้องเอ้ย ซาแพงก็เคยเป็นซาเองนะโบซาได้อยู่แต่บ่เบาหัว น้ำพ่ออยู่บ่ลูก พ่ออยู่ พ่อกับพอดีแหละ
ทางมันกลมนะ
กบกับยา มืออื่นนั่น มืออื่นละทายออกเพราะว่ามื้อน่ะแม่เปลี่ยนให้เลย สะให้มันยังเหลือน้อยแล้วก็เปลี่ยนเลย มื้อน่ะพัดให้เลย ดียังใสอยู่ โอ้มื้อนี้สะพรมาสาน้องบูม น้องบูมได้เงินสะพรมื้อนี้แหละ <laughs> น้องนาน่ะบ่ว่าแล้วน้องลูกค้าประจำน้องบูม โอ้ป้าเมานี่บ่เห็นหน้าป้าเมามา เล่นน้ำนี่สองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย สงสัย คนมีความหักเนาะก็อยากอยู่แต่กับคนหักมั้ง <laughs>
ถ้าไปอยากมีคนถามด้วยเนาะ
โอ้ยอยากมีคนหักหัก คนหักก็มาเป็นบางยามเลยนะบ่แม่นว่าสิมาเบิดมื้อเบิดเว้น แต่ว่าเพิ่นมีความหักแล้วเพิ่น สิรีอยู่แต่เฮือนหั่นนะ
มีความห่างอยู่ออกแต่เฮือนบ่
เออ เห็นเพิ่นนั่นสอนอัน กับผู้บ่าวบ่เมื่อหน้าเมื่อนี้เฮ้ย
สิมีข่าวดีเลยว่าประมาณนี้
จังว่าพ้นแขวไว้ถาบ่เฮ้ยสุมเฮา
พ้นแล้วนะ เฮาอยู่บ่อยากพ้นแล้วค่ะ สิเอานั่นเด้สิเอามากินบ่พ้น
กระจกน้องบูมก็ได้มาใหม่เลยพี่น้องแต่ว่าสาวแพงบ่ทันถ่ายให้เบิ่ง จังได๋สิว่าผู้สาวประเทศหยังแย่ง แย่งกระจกพี่น้องเอ้ย ป้าพุ่นน่ะหุ่นสาวแพงก็กินข้าว อิ่มๆเนาะ
กินข้าวอิ่มใหม่ๆ
นางท้องมันก็มาออกผู้โอ้ สิไปโหลดหุ่นแบบได้เด้บาด โอ้อันนี้ก็เป็นปืน เป็นรถถังจำลอง อ้ายผู้ขานี่ล่ะเนาะผู้เพิ่นไปเฮียนทหารนั่นแหละเพิ่นซื้อมาแต่ประเทศอันนี้ เวียดนามบ่หรือประเทศอันพม่าเนาะ สาวแพงก็ลืม มีปืนใหญ่นะพี่น้องคือซีเมนพม่านั่นแหละเนาะ ปืนใหญ่ ของกับบักใหญ่ๆสงสัยซื้อมาแต่ประเทศอันพม่าเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นไป อันแข่งอะนะ แข่งยิงปืนแข่งขันเนาะพี่น้อง
ไปว่าสาวพรบ่งามเบิ่งนี่
ไปแข่งขันยิงปืน
แล้ว อันนั้น
ไปแข่งขันยิงปืนอยู่ประเทศพม่าแล้วก็เวียดนาม แล้วก็อีหยังก็ฟิลิปปินส์ซะบ่อู้ฮักก็ไปสามประเทศเนาะพี่น้องประเทศที่สี่ว่าสิไปอัน ประเทศไทยมันมาเกิดอุบัติเหตุก่อนอ้ายก็ได้ บุญบ่มีเนาะพี่น้อง บุญบ่มี หากระเลื่อนขันแบบปีเพิ่นสิเสียนะเลื่อนขัน ไวๆพี่น้องเอ้ย คนมีความรู้แน่แล้วก็ไปเฮียน อันพายอันนักกีฬายิงปืนเนาะ ยิงแม่นยิงดีเนาะ จนได้เข้าทีมชาติ แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุก่อนโอ้แต่ว่าอ้ายกับบุญบ่มีเนาะ พ่อแม่อ้ายน้องกับบุญบ่มี
อยู่นี่